สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมพ่อเสืออิสานลูกบ้านโคกครับ มามาครับพี่น้องกินนึ่งไก่ นึ่งไก่ใส่วุ้นเส้นพี่น้อง มีโสม ต้นโสมพี่น้องฮากโสม นึ่งไก่ใส่วุ้นเส้นกับข้าวเจ้าฮ้อนๆพี่น้องกำลังอายทวนๆเลย น้ำแจ่วน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่วพี่น้อง มาบัดครับพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห้าง นะครับ แซ่บๆพี่น้อง ข้าวกำลังฮ้อนๆพอดี นึ่งไก่ใส่วุ้นเส้น น่องไก่พี่น้องน่องเดียว ฮากฮากโสม <laughs> น้ำจิ้มแจ่วพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ ใส่ตะลูกโดดพี่น้องมาใส่บักพริกหลาย เลยตำบักพริกใส่ ง่ายอยู่ง่ายเชื่อพี่น้องเอ้ย ครับบรรยากาศฮ้อนๆเดือนสี่เดือนห้าในห้องพี่น้อง ขอโทษเด้อครับข้างๆบ้านเพิ่น ตอกนั่นตอกนี่เฮ็ดแนวอยู่แนวกินพี่น้อง ฮ้อนพี่น้องฮ้อนฮ้อนฮ้อน จังใดก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเป็นเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะเด้อครับพี่น้อง อิสานลูกบ้านโคกครับ เข้ากับนึ่งไก่พี่น้องนึ่งไก่ใส่วุ้นเส้น ในห้องในห้องฮ้อนๆ เบิ่งกันรถพี่น้อง ฮ้อนเหือแตกเหือแตก จังไรก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอลละครับที่เข้ามาติดตามรับชม พ่อเสืออิสานลูกบ้านโคกครับ นึ่งไก่พี่น้องนึ่งไก่ใส่วุ้นเส้นแซ่บพี่น้องทั้งหอมทั้งแซ่บเหือแตกเหือแตก คลิปนี้กับฝากไว้เท่านี้ก็ครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าขอขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยกันสู้ผู้สุขคนครับพ่อเสืออิสานลูกบ้านโคกขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจ